สอนบั๊กก่อนนะ สวัสดีครับ พบกับรายการสกายเกมเมอร์ครับ วันนี้เรามาสอนบั๊กใน X-SHOT ด่านนี้คืออะไรนะ
วิหารริมน้ำครับและผมวินวินสวัสดีครับ ขอแนะนำด้วยนะครับสวัสดีครับ
เสียง เสียงอะไรครับ
นี่คือสนามประลองก็ได้
อย่าเพิ่งยิงครับ อย่าเพิ่งยิงครับบอกอย่าเพิ่งยิงไงครับคุณท่าน เดี๋ยวมันคลิปมันคิด
นี่นะครับลงกระดิ่ง
ที่มันมีพื้นที่น้อยนะครับคุณท่าน
โอเคครับเอาใหม่ครับ นี่คือสนามประลองครับ เดี๋ยวเราจะประลองมีดกันนะครับ คุณแซคครับเชิญขึ้นมาเลยครับ คุณเอสเค
รอรอรอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน พัก อ้าว ขึ้นมาแล้วครับ คุณท่าน คุณท่านจะไปไหนครับ
นี่นะคือสนามประลองของเราเราจะประลองกันเลยแบบของจริงๆนะครับ เขาได้ระเบิดแล้ว
เฮ้ย ไม่เกี่ยว อย่าเล่นแบบนี้ดิ
ก็โอ้มันได้ระเบิดแล้วผมก็ผมก็ต้องตอบโต้อย่างนี้
โตโต
ครับโอ้
โตโตโตอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้บ้าทำเสียงอะไร
แต่เขาต้องวางกลางน้ำสตาย
ไอ้บ้า
เอาละครับ มาต่อเลยครับ ตอนนี้นี่คือสนามประลองเวลายิงจะยิงอย่างนี้นะครับ
อย่ายิง อย่ายิง ใช้ใช้ได้ระเบิดได้กับกับมีดครับ
นี่นะครับคือวิธีประลองเกม
ไอ้เกียดยิงยิงแต่ไหนมา
และนี่ก็คือการประลอง